สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ พาคุณผู้ชมมาติดตามผลการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ รอบรองชนะเลิศนัดแรกนะคะ คืนวันอังคารที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บาเยิร์นมิวนิกค่ะ ซึ่งเป็นดีกรีแชมป์ หก สมัยจากเยอรมัน เปิดอาลิอันส์อารีนารับการมาเยือนของราชันชุดขาวเรอัลมาดริดแชมป์ สิบสี่ สมัยจากสเปน ปรากฏว่าเสมอกันไป สอง ประตูต่อ สอง โดยบาเยิร์นได้ประตูจากซาเน่นาทีที่ ห้าสิบสาม และเคนยิงจุดโทษนาทีที่ ห้าสิบเจ็ด ส่วนทางด้านของเรอัลมาดริดได้ สอง ประตูมาจากวินิซิอุสจูเนียร์นาทีที่ ยี่สิบสี่ และจุดโทษในนาทีที่ แปดสิบสาม โดยเมื่อคืนวันพุธที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์จากเยอรมันเปิดสนามซิกนัลอิดูนาพาร์ครับการมาเยือนของปารีสแซงต์แชร์แมงจากฝรั่งเศส และผลปรากฏว่าทางด้านดอร์ทมุนด์เฉือนชนะไปได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะคะ โดยได้ประตูจากนิคลาสฟูครุกในนาทีที่ สามสิบหก ค่ะ โดยรอบรองชนะเลิศนัดที่สองจะลงทำการแข่งขันกันในวันอังคารที่ เจ็ด และวันพุธที่ แปด พฤษภาคมนี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถที่จะมาร่วมลุ้นว่าทีมใดจะสามารถผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ไปพร้อมๆกันกับ Sportbar News ค่ะ และนอกจากนี้นะคะ สามารถจะติดตามโปรแกรมการแข่งขันและผลการแข่งขัน รวมทั้งข่าวสารความเคลื่อนไหวอื่นๆ เกี่ยวกับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ได้อย่างครบถ้วนเลยล่ะค่ะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ